ทัศนคติของคุณบวกการตัดสินใจของคุณ เท่ากับชีวิตของคุณ ทางเลือกและการตัดสินใจเป็นของเราทุกคน คุณอาจเคยได้ยินมาบ้างว่า ชีวิตนั้นเป็นผลการตัดสินใจของคุณเอง คุณรู้สึกอย่างไรกับประโยคที่ผมพูดไป นอกจากนี้คุณต้องตระหนักเอาไว้ว่า สิ่งที่มีอำนาจต่อการดำเนินชีวิตของคุณ คือการตัดสินใจครับ ทุกการตัดสินใจและทุกทางเลือกของคุณ มีอิทธิพลต่อชีวิตมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ล้วนมาจากทางเลือกและการตัดสินใจของคุณในอดีตทั้งสิ้น ทางเลือกมีผลลัพธ์ของมันดังนั้น จะดีกว่าไหมถ้าเลือกทางที่ดีกว่า ผมย้ำเลยนะครับว่าคุณเลือกความคิดและความรู้สึกได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจครับ จะตัดสินใจถูกหรือผิดยังเป็นเรื่องรองลงไป เมื่อตัดสินใจอะไรสักอย่าง ในไม่ช้าคุณจะได้รับทราบถึงผลลัพธ์ ซึ่งไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันจะช่วยคุณก้าวไปข้างหน้า เมื่อตัดสินใจไปแล้ว คุณต้องเดินหน้าต่อไป พร้อมกับยอมรับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด คุณควรให้อภัยตัวเอง และคิดเสียว่า ณ ช่วงเวลานั้น ด้วยความรู้และข้อมูลที่มีอยู่ นั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เสียใจ ไม่ได้มาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรอก แต่ความเจ็บปวดนั้นมาจากวิธีที่เราตอบสนองต่อปัญหานั้นๆมากกว่า ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งนั่นก็คือทางเลือกนั่นเอง ผมจึงจะยกตัวอย่างคำถาม ถามผู้ฟังทุกท่าน คุณต้องการมีสุขภาพที่ดีขึ้นไหมล่ะ คุณก็แค่หาทางเลือกที่ดีเกี่ยวกับอาหารและการออกกำลังกาย คุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า คุณก็แค่ตัดสินใจจากสิ่งที่อยู่รอบตัวให้ดีกว่าเดิม ทุกสิ่งที่คุณเห็น ทุกสิ่งที่คุณอ่าน ทุกสิ่งที่คุณกระทำ คุณตัดสินใจให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราต่อไป มันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเลือกและตัดสินใจแบบไหน พยายามทำตัวเองให้มีความสุขมากที่สุด จะได้ไม่มีความทุกข์เข้ามารบกวน และสุดท้ายก็จะมีคำถามที่คุณควรถามตัวเองซะก่อน 1. การตัดสินใจอะไรที่จะทำให้คุณเริ่มการเปลี่ยนแปลงได้ภายในวันนี้เลย 2. คุณจะเลือกให้ตัวเองเป็นที่ยืดหยุ่นขึ้น คิดบวกมากขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นได้หรือไม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังจนจบ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ อยากชมฟังคลิปดีๆแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ